พอเอาใหม่ผู้ใหม่ได้มากเลยนะ
อืม
ผู้ไทย เราความสงสารบุญมาอดบ่ได้สงสารแต่ผู้เมียตายการเสียหายงัวคู่ค่ะหลานไปก็ไปกราบเท้าเพิ่นเพิ่นก็เลี้ยวมาเห็นเนาะเพราะว่าหลานไปเรียนอยู่ภูเก็ตปีกว่าบ่เห็นน่ะพี่น้องเพิ่นก็ถามหา พอเอาใหม่ผู้ใหม่ได้มากเลยนะ
อืม
โศกเมาให้เขาเลือมาอยู่เฮือน ขั้นความเพียรเจ้าสั่งทำมาแต่ปางก่อน
ทา ยาย
ไปบาดวาวกับผู้สาวน้ำมักพาวใส น้ำตา โอ้ยน้องคะโอ้ย เชิญค่ะหวายเออด้านละจักบาทก็ได้พี่น้องค่ะเฮาสิทานเพิ่นว่าท่านบ้านด้านละบาทสองบาทกันยังได้เพิ่นว่าอย่าบ่นเพิ่นบอกว่าไม่ต้องบ่นเดียวหา ไอ้น้ำตาเหลียวมองส่องอยู่แคมลักตาย เมื่อยแล้วให้หลานแน่มากะเนาะผู้เฒ่าเขาเจ้าก็ขอเอ้าคือได้ไปผู้แก่น้อยก็ไปวัดธาตุเอาเขาเจ้าบ่ได้ไปเนาะยายบุญมาไปบอกไผเนาะบอกบ่ฟัง เว้ากับแม่ พารำรง ภาวินัย มหาลาพวงดอกไม้ มา โอ้ยวิญญาณแม่สะอื่นหรือบุญสร้างแม่บ่มีลูกเอ๋ย นี่มันมางานอันนี้ นี่มันมาเคลียร์นี่อยู่นี่นี่ นี่มาบังตัวนี่นี่ มันมาเคลียร์มันอยากกินข้าวอ่ะยายบุญมาดูทุกอย่างพี่น้องค่ะนะคะยายซึ่งทุกมือนี่ยายศึกษาหาพระธรรมพี่น้องค่ะค่ะเห็นบ่พี่น้อง
อันนี้จะช่วยเออ อันนี้จะช่วยแบบ แม่เสถียรกับ
โนตำน้ำ
น้ำตาไหลมักฟังลำ
ย่ำเจ้าเดินตามทางอย่าไปตำเด้อ
จ้าคิด ฮอดแม่
ทำน้องมัง ลูบใส่ทางพี่ก็ต้องลูบทางเทิงลูบทางผมลูบไปทาง สังโฆธรรมธรรมโมพร้อมพำองค์พระคุณเลิศลำเสียนแจงอยู่ใจ ทรงสินสร้างสิบ แป้นนั่นน่ะ สู้เงินคู่เขาหวานเงินทหารพิบาทแป้งแดงหน่อยบ่ตีใจ น้องนี่ยังห่วงทหารเกณฑ์บ่ได้เป็นบ้านทองภายป่องขุนสร้างว่าง เมื่อได้ยินลูกเสเพเน ละคุณ ลูกคนไหน กระทำกรรมแก่แม่ ลูกก็ได้มา พักน้ำก็ได้มา มาหาลาพวงดอกไม้ โอ้ยมากผู้ยาป่าหอเขาเพียงยายมักก่อนอ่าทำนองอ่าสารคามกาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์ยายบุญมาแพะมักแห้งอย่างนี้พี่น้องค่ะแต่ยายสิคือบ่พี่น้องส่วนไปรับธรรมะไปเด้อพี่น้องค่ะนะคะเพิ่นรับก่อนเฮาแล้วไปถอดถอนซื้อออกจากยมโลกเด้อยายสิล่ำให้ฟังอันนี้เพิ่นออกมาฉบับประทาก็ ฝากฝังก็เป็นเพื่อนยามนอนร้อนแหลนได้กันไปนอนกลุ่มตำนั่งสิหอมกอดแก้มบัดยามเข่าบ่อนนอน ให้จำเอาเด้อเอาอา ลุงป้าละแม่ใหญ่ ทำพระเจ้าอย่าสงสัย ติดตามยายบุญมาได้เด้อพี่น้องขาพวกพ้องน้องพี่ ท่านมายายดีใจท่านจากไปยายคิดถึง บุญเมาหลงเมามัว บุญมาหลงเมามัวขอพี่สายสิเป็นบาโอ้ยหากพี่สายบ่มา ฮะ เพิ่นว่าแนวนี้ให้เฮาเว้าว่าเออผู้ขาผ่านเลี้ยวหรือว่าเออได้สะสมเรียนได้หลายได้เงินได้หลายผู้ขา <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อันนั้นแหละมันผมขาดแต่บ่ลูกนะมัน ผมเจ้าก็ขาดแหละผมเขาบ่ขาดเด้อ ผมเจ้ามันเป็นผม เพิ่นว่าอันเสียงปีเสียงซ้ออันนั้นบ่แม่นหมอลำเพิ่นว่ามันหมอลำแท้คือแม่จูมนี่แหละหมอลำแท้เพิ่นว่าเออลำบ่มีเสียงก็ว่าแนมตาแดงอันยอด พากันเฮ็ดเพียงอย่างนี้ กินผมก่อน คิดฮอดกลางคืน เป็นบัดเป็นไหนเนาะพี่น้องฝนตกบ่บ้านพี่น้องบ้านยายบุญมาตกห้ำพี่น้องค่ะค่ะ ต้องไปส่งนะ ยายบุญมาแต่ก่อนยายล่ำบ่ได้อีหลีพี่น้องเพราะว่ายาย ไปบ่ได้พี่น้องเพราะว่ายายมาประจักษ์หลักฐานคุณทุกไร่ทุกแซ่พี่น้องค่ะยายบุญมาอ้อ เห็นเขาเจ้าถือเกิบลัดสนไปเบิ่งเขาเจ้าเต้น แม่นะว่าล่ำไม่ลูก แม่สิไปหาหน่อไม้พากันไปหาหน่อไม้ยานางน่ะสิซื้อเกิบลัดสนให้ ลูกมา วิญญาณแม่แข่งผลไปส่งละหลาน พรพี่น้องค่ะ บ่หนีหนักสิถึงยาสิเที่ยวทางเบิ่งเหิงไหลมันสิคำเมาโลกไผนอ บอกบ่ฟัง เว้ากับแม่ เท้าสหามบริพรม เป็นบรมในพ กองน้ำตาพลาควันแค้น เอ้ยข่าวลูกสาวในละคุณดังที่สุดพี่น้องขานะคะเพราะว่าคณะหนึ่งเพิ่นสิล่ำแก่ป่ะมีเจ็ดคนเก้าคนแค่นี้พี่น้องอ่าคณะยายบุญมามีสามสิบกว่าคนขอพรอันประเสริฐวละเลิศ คอยผลทานลูกบ่ได้แม่ยืนให้กองน้ำตาคำเมย กอนเพิ่นให้กอนละพันพี่น้องค่ะหนึ่งกอนคือหนึ่งพันกะยายกะล่ำไป หนึ่งกอนก็หนึ่งพันจบแล้วก็ยืนเงินพันหายายบุญมากกับไปยวกที่ฉันขอวิงวอ
ขอตัวแล้วค่ะ คุณยายบุญมาสู้ ๆ ค่ะ นั่งเล่นด้วยหนึ่งชั่วโมงครึ่งพอดี
น เพื่อ ก็มา ขึ้นพี่น้องมากอีหลีท่วมเมืองท่วมซ่านก็เจ้าแรกก็มีพี่น้องแต่บ้านยายบุญมาบ่ท่วมดอกบ้านยายบุญมาสูงพี่น้องขานะคะ
บ่สวย เราไปแล้วว่าพาอันนี้เดียว ไม่มีสัญญาณเลย ค่ะ นั่งฟัง หมอลำครบหนึ่งชั่วโมง
ขาเด้อพี่น้องค่ะขอให้ยายผ่านไวๆกับทุกคนก็ให้ผ่านผู้ใดติดตามยายบุญมาก็ขอให้ผ่านไวๆพี่น้องค่ะสว แม่นบอกมาเบิ่งตู้นี่ อ้วนนั้นไปใส่แหลนหยอดตาเจ้าหน่อย เอาแนววิธีที่เป็นไป ไปเอามาให้แม่หน่อยลูกอ่ะ แล้วว่าสาธุเด้อเศร้าเรียวเอ้ยขอให้สวัสดีด้วยคุณประรำแม่น้ำสวยพวกเจ้าเด้อให้พวกเจ้าลำเจ้ารวยสันนะเอิกไม่ดีแม่ช้ำน้ำตาน้อง นะ พี่น้องคะ <laughs> สิลำเอาก่อนอ่ะ
แต่ก่อนความยัง
อันจำได้พี่น้องก่อนเราลำเด้อ ไปถวายเป็นลูกพระธาตุเด้อ เพิ่นก็เข้าไปในพุ่นเพิ่นก็ไปนั่งเพราะว่าพระเล็กๆน้อยๆพระอยู่ในหันเพิ่นก็บ่กล้าจะไปน้องขาเพราะว่าอาจารย์ใหญ่ๆอยู่ตรงนั้นหลวงพวงมีกีดลินเขาขั้นเมาลาเมื่อยคิงยิงว่านั่นสงามยิงเลือคนคือจังไทยเมืองบนขันดวนลงไปตา สังโฆธรรมธรรมโมพร้อมพำองค์พระคุณเลิศลำเสียนแจงอยู่ใจ ทรงสินสร้างสิบเอาอาเอาก่อนพ่อหมายแม่ตายนี้จากเนาะพ่อเนาะแม่เนาะก่อนนี่กะถือว่าสุดๆอยู่แม่จ๋านะ โอปลา